แอปนี้แอปนี้ที่พูดที่พูดถึงอยู่คือแอปนี้ครับ แอปสีแดงนี้ มันคือแอปที่ชื่อว่า Tinder อันนี้น่าจะอันดับต้นๆของโลก ถามว่าผิดไหมมันไม่ผิดมันโหลดได้ทั้ง Play Store App Store แต่ครูให้ภูมิคุ้มกันไว้ว่า มันยังไม่ถึงเวลาของเราหลายๆคนแต่งงานกันมีครอบครัวที่มีความสุขก็ผ่านแอปนี้หลายๆคนเสียน้ำตาโดนหลอกร้องไห้ผิดหวังก็เพราะแอปนี้ดังนั้นมันก็เหมือนเป็นดาบสองคมมีสองด้านถ้าใช้ดีถูกจังหวะหาคู่ชีวิตได้ก็ได้ ครูเคยโหลดมาเล่น อ้าวมันก็ไม่ผิดมันจะอุ้ยทำไมนะใครๆก็โหลดได้ครับเด็กๆก็โหลดได้จริงๆมันไม่ได้บอกว่าหาคู่หรอกมันบอกว่าหาเพื่อนวงเล็บรักเนี่ยหาเพื่อนรักนะก็เริ่มจากความสัมพันธ์ทางเน็ต เชื่อไหมสิ่งที่ครูเจอคือ ครูโหลดมาใช่ไหมแล้วเขาก็จะให้ใส่ข้อมูลส่วนตัวใส่ที่อยู่ใส่อาชีพหน้าที่การงานประเทศต่างๆแล้วแอปนี้มันจะทำการ matching เอาข้อมูลที่ใกล้เคียงกันมา match กันผู้หญิงชอบกินของหวานผู้ชายชอบกินสเต็กเงี้ยไม่ match ผู้หญิงสายหวานผู้ชายก็ชอบกินของหวานอ่ามีความสัมพันธ์ใกล้เคียงกันผู้หญิงชอบออกกำลังกายผู้ชายก็ชอบออกกำลังกาย match กันมันจะจับมาเจอกันอ่าแบบนี้นะ
แล้วคุณเจอใครครู
แล้วมันก็มีให้เลือกว่าจะเอาแบบใครก็ได้ในโลกหรือว่าเอาคนในพื้นที่ใกล้ๆห้ากิโลสิบกิโลมันก็จะมีโอกาสเจอกันอีกเผื่อจะนั่งกินข้าวร้านเดียวกันแต่แค่คนละเวลา ก็แค่ปรับให้เวลาเดียวกันก็ได้เจอกันแล้วผ่านเน็ตเนี่ย ครูเจออะไรรู้ไหม ปัดไปปัดมาลบแอปทิ้งนะครับ
ทำไมอ่ะ
เจอครูโรงเรียนนะ <laughs> เล่นเหมือนกันโอ้โหครูสะดุ้งมาปิดเลยปิดเลยนะเฮ้ยอันตรายแล้วแอปนี้อันตรายแล้วนะเจอครูโรงเรียนนี้นะเจอครูโรงเรียนนี้นะเพราะว่ามันจับจากตำแหน่งไงพอครูเล่นแถวเล่นที่นี่ใช่ไหมมันก็หาคนในวงเนี้ย ในวงแอเรียเนี้ยในโพสามต้นในศรีราชพวกเนี้ย เอาแค่นี้พอไปล้วงลึกทำไมเออแปลว่าคุณครูเขาก็มีปัญหาด้านนี้อยู่เหมือนกัน <laughs> ครูเขาใช้ชื่อนามแฝง เขาไม่ใช้ชื่อเขาไม่ได้ใช้ชื่อของเขาเขาใช้ชื่อนามแฝงแต่ไม่ว่าครูหรือเขาก็ไม่ผิดมันเป็นการ มันมันเล่นได้อะมันลองได้ลองเพื่อให้รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันจะผิดทันทีถ้าคุณพ่อเราหรือคุณแม่เรามีแอปเนี้ยครูว่าไม่ดีแล้ว อ่าคนมีแฟนแล้วไม่ควรมีแอปนี้หรอกแล้วมันจะไปหาเพิ่มทำไมใช่ไหมจะบอกหาเพื่อนก็ไปใช้แอปอื่น ส่วนแอปอื่นๆก็คงทำงานคล้ายๆกันแต่ตัวนี้ส่วนมากสายฝอเขาใช้กัน เขาหาคนต่างชาติ ชอบฝรั่งไง แต่ว่าตรงนี้ฝอมาจากฝรั่ง แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ถ้าเล่นแอปเนี้ยมันจะเจอชาวต่างชาติเยอะเมื่อก่อนนะ เพราะว่าเขามาวัดอรุณ ตำแหน่งเขาจะมาใกล้ๆโซนนี้พอดี มันก็มีโอกาสไป match ไป talk ไปเจอกัน ก็ถ้าเกิดความสัมพันธ์ยืดยาวเขาก็จะไปขอเบอร์ขอเมลขอไลน์นัดเจออะไรก็ว่าไปแอปนี้ และรายได้ของแอปนี้ก็คือ ต้องเติม เติมปุ๊บมันจะแบบมีพวกแบบมีดาวมีมงกุฎมีอะไรเงี้ยทำให้อีกฝั่งนึงอ่ะมั่นใจในในเรามากขึ้นว่าเราไม่ได้เป็นเด็กกากๆกินเกรียนมาโหลดแอปเล่นหรอก อันนี้อันนี้มันเติมเยอะมันน่าจะมีตัวตนจริงอะไรเงี้ยก็เพิ่มความน่าเชื่อถือ นี่อยู่ใน Play Store Tinder นะ Tinder แอปอื่นก็มีนะพิมพ์คำว่าหาคู่หรือ matching เนี่ยมันจะโชว์เยอะเลย แค่นี้เอง แต่ว่า อีกด้านหนึ่งก็อันตรายเหมือนกัน อันตรายเหมือนกัน เราเราคิดว่าจะหาเพื่อนแต่มันอาจจะไปไกลกว่านั้นแล้วเกิดเหตุ ดังนั้นรู้ไว้เพื่อป้องกันรู้ไว้เพื่อป้องกันว่ามันคืออะไรวะวันหนึ่งเธอก็ต้องไปเห็นแอปนี้ผ่านโฆษณาอื่นๆ หรือว่าเล่นเกมแล้วมันเด้งขึ้นมาเวลามันมีโฆษณาในเกมนะครับก็จะรู้ว่าอ๋อมันแอปประเภทนี้มันเอาไว้ทำแบบนี้ ในยุคนี้ในยุคที่คนเจอกันยากแบบนี้เนี่ยใส่หน้ากากแล้วก็เว้นระยะห่างเนี่ยแอปเนี้ยทำให้คนเนี่ย มีแฟนได้ง่ายขึ้นง่ายๆแล้วคนใช้เยอะมากเพราะคนก็เจอปัญหาแบบนี้ ข้อมูลส่วนตัวไหนที่เราไม่ควรเปิดเผยให้คนอื่นทราบล่ะ ในแอป Tinder มันขอหลายอย่าง อันเนี้ยมีทุกคนแล้วใช่ไหม บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยมันมีข้อมูลสำคัญเกือบทุกอย่าง โดยเฉพาะยุคใหม่ในด้านหลังบัตรพอพลิกมามันจะมีเลขสิบเอ็ดหลัก เมื่อก่อนเขาไม่สนหลังบัตรเพราะมันก็มีแค่บาร์โค้ดกับรูปรูปเหมือนกับรูปเจดีย์ใช่ไหมอ่าแล้วก็มีเหมือนซิมอีกด้านหนึ่งเขาก็ถ่ายหน้าหลังถ่ายหน้าหลัง แต่ตอนนี้เขาบอกว่าด้านหลังสำคัญมาก เวลาสมัครอะไรที่เป็นดิจิตอลต่างๆเป๋าตังหรือว่าแอป หรือว่าอะไรก็ตามที่มัน ยุคใหม่ๆ ซื้อขายออนไลน์เนี่ย ด้านหลังบัตรเลขสิบเอ็ดหลักพร้อมตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ย ถ้าเราให้เขาไปทางหน้าหลังเนี่ยเขาเอาข้อมูลพวกนี้ไปใช้ได้เลย ไปสมัครไปกู้เงินไปถอนนู่นนี่นั่น ไปสร้างหนี้ให้เราได้ทันที ดังนั้น ด้านหลังบัตรอย่าไปถ่ายให้ใครแล้วถ้าทำได้เอาสติ๊กเกอร์แปะไว้ ครูก็ทำแบบนั้น ครูปากกาเมจิกสีดำที่มันทึบๆแบบฝนไว้เลย ฝนไว้สามตัวสามตัวท้าย ถ้าใครได้ไปเขาก็จะไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ครูจำไว้ครูจดไว้นะว่ามันคืออะไรนะวิธีป้องกันนะครับ ข้อมูลแต่ในบัตรก็มีข้อมูลสำคัญทุกอย่างของเราเลยที่อยู่ วันเดือนปีเกิดนะครับสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็เลขสิบสามหลักพวกนี้แต่ละหลักก็มีความหมายนะ พวกเราคงขึ้นต้นด้วยหนึ่งทุกคนอยู่แล้วจริงไหมเพราะเราเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรบุคคลธรรมดาบุคคลทั่วไปแต่ถ้าเกิดคนพิการก็จะขึ้นด้วยเลขอื่นนะเขาก็จะมีเลขของคนพิการเป็นต้น ต่อไปก็เป็นจังหวัดที่เกิดตำบลที่เกิดอำเภอที่เกิดนะเลขสูติบัตรแล้วก็ ข้อมูลเฉพาะนะครับ หลักรหัสสุดท้ายรหัสที่สิบสามดังนั้นถ้าเกิดเรามาวัดกับเพื่อนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเลขหลายๆตัวซ้ำกันว่าเราเป็นเด็กกรุงเทพเหมือนกันเกิดในพื้นที่จังหวัด ออยู่ในอำเภอบางกอกใหญ่เหมือนกันเลขก็จะซ้ำกันหลายตัวอยู่ นอกจากบัตรแล้วอันเนี้ย รหัสผ่านเนี่ยควรเปิดเผยไหม
ไม่
มีใครรู้รหัสเกมเพื่อนบ้าง อ่ารู้รู้ของใครไม่รู้ได้ไง หลายๆครั้งการโดนแฮ็กเนี่ยมันไม่ได้ว่าใช้อะไรเยอะแยะเลยมันแค่ใช้ความประมาทของคนอื่นเท่านั้นเองมันลืมปิดมัน login ค้างไว้มันเผลอไปเข้าห้องน้ำเรามาล้วงมันตอนนั้นแล้วมาปล้นมันตอนนั้นดังนั้น รหัสผ่านเนี่ยก็เป็นของสำคัญในยุคนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ เข้าไปใน YouTube มันมีสอนแฮ็กรหัส Free Fire โหดๆแฮ็กของเพื่อนก็ได้ด้วย อ่ามันให้วิธีการคือมันเอาแอปบางแอปไปลงไว้ในเครื่อง และแอปนั้นจะคอยเก็บข้อมูลระหว่างพิมพ์ทุกครั้งที่พิมพ์ตัวอักษรอะไรก็ตามมันจะส่งให้กับอีกคนหนึ่ง เขาเรียกว่า Key Logger โดยที่ฝ่ายฝ่ายถูกแฮ็กเนี่ยไม่รู้ และอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเอาตัวหนังสือทั้งหมดที่พิมพ์ในวันนั้นเนี่ยมานั่งแกะดูว่าเฮ้ยมันคุยอะไรกับใคร ถ้ามันเห็นว่าอันนี้น่าจะเป็นรหัส เขาก็จะลองมาใช้ดูบังเอิญใช้ได้ก็แค่นั้นก็แฮ็กแล้วก็เข้าไปเปลี่ยน ดังนั้นต้องระวัง ถ้ามีคนแปลกหน้ามาถามรหัสส่วนตัวของเราเราควรทำอย่างไรดีมีคนแปลกหน้ามาถาม นี่ คนนี้ให้ไหม น้องๆขอเบอร์หน่อยดิให้ไหมครับให้ไหมครับ
ไม่ ไม่
น้องๆขอเบอร์หน่อยดิแล้วถ้าเป็นคนนี้ล่ะน้องๆขอเบอร์หน่อยดิ
ไม่ครับ
เย็ดไหมเย็ดไหม
ไม่
เอาไปเลยกับพี่เอาเบอร์บ้านเบอร์เลขที่รองเท้าเอาทุกอย่าง ผู้ชายบ้าง นี่ น้องๆขอเบอร์หน่อยดิให้ไหม อ๋อไม่ให้เหรอนี่ให้ไหม น้องๆขอเบอร์หน่อยสิ ให้เลยให้เลยทันทีให้ทันทีเฮ้ยอย่าไปดูคนที่ภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นคนนี้คนนี้หรือคนนี้หรือคนนี้ก็ตาม ถ้าเกิดขอข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยให้เราคิดเสมอเลยว่าเฮ้ยเรียนกับครูโสมาแล้วข้อมูลส่วนตัวเป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่ให้ถ้าไม่รู้ที่มาที่ไปอยู่ดีมาขอได้ไงต่อให้สวยขนาดนี้ถ้ามีครูคนนึงมาถามเราแบบนี้สมมติมีครูคนนึงมาถามครูแบบนี้ น้องเนาะเธอเธอขอเบอร์หน่อยดิให้ไหม ให้ให้ <laughs> เฮ้ยนี่ก็ไม่ให้เหมือนกันนี่โรงเรียนอื่นโรงเรียนอื่นอ่าอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับนะครูสวยครูหล่อขนาดไหน ก็ถือว่าหลักการเดียวกัน นักเรียนสวยนักเรียนหล่อขนาดไหนก็ถือว่าหลักการเดียวกัน มันมันผิดเรื่องของความปลอดภัยด้านข้อมูลนะครับดังนั้น เราสามารถกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลเราง่ายๆโดยการ log in log out เสมอ ครูเนี่ยกากมา ยี่สิบ ปีใช่ไหมตั้งแต่เด็กๆถึงมหาลัยเนี่ยครูอ่านคำนี้ผิด อย่างโง่เลยครับผม ครูอ่านว่าโลจิน <laughs> อ่านว่าโลจินมานานแสนนาน แล้วไม่มีใครทักด้วย ก็โลจินโลจินเวลาเข้าเกมไว้โลจินกันนี่โลจินกันนี่ เพราะอะไรครูก็งงทำไมมันไม่เว้นวรรควะ logout มันเว้นวรรคใช่ไหมแต่ login มันไม่เว้นอ่ะครูก็อ่านโลจินอ่าจริงๆมันอ่านว่า login นะครับ พวกเราจะได้รู้ไว้ login ก็คือการเข้าระบบ logout คือการออกจากระบบ ไอ้ทางบ้านบอก login login เดี๋ยวเลยนะอ่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราลืม logout เนี่ยมันก็เริ่มต้นความไม่ปลอดภัยคนอื่นเข้าถึงข้อมูลเราได้แล้วนะมันออกจากระบบทุกครั้งแอปทุกแอปไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมแท็บเล็ตอะไรก็ตาม ออกจากระบบทุกครั้งนะครับโดยเฉพาะคอมสาธารณะตัวอย่างคนที่ไม่ออกจากระบบแล้วโดนแฮ็กนี่สวยไหม อันดับแปด คนโดนแฮ็กอันดับแปดของปีพศที่ผ่านมาเขาชื่อว่า แมท แมทพีรนี แมทพีรณี อันนี้เนี่ยมีผู้ติดตามเนี่ย หนึ่งจุดสี่ ล้านคน อ่าแต่ตามแค่สามคนเองฮะมีคนตามเขาล้านกว่าคนแต่เขาตามแค่สามคนอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่และคนที่เขารักก็ได้สามคนสำคัญในชีวิตเพราะฉะนั้นโดนแฮ็ก เสียหายไหมครับกว่าจะปั้น ไอ ดี คนติดตามล้านกว่าคนได้เสียหายไหมลูกค้าหายไปล้านสี่ เสียหายนะเพราะว่าไม่ logout นั่นเองเขาก็จะบอกว่าโดนแฮ็กดอกจิกมากไอ้ดอกจิกนี่แปลว่าอะไร เอ๊ะดอกจิกแปลว่าอะไร โดนแฮ็กดอกจิกมากนะครับ ต่อไปคนนี้ครับยิปโซ อาริกันตา อันนี้ก็โดนแฮ็กเหมือนกันเพจไม่พร้อมใช้งานเห็นไหมครับคนนี้ก็ยอดติดตามเยอะเหมือนกัน ถัดไป นี่ คนนี้เป็นอันดับหนึ่งของดาราหญิงไทยเลยอ้ำพัชราภา เขาพิมพ์ว่าเมื่อคืนโดนแฮ็ก ไอ จี นี่ แต่ว่าอันเนี้ยเขาเขาแก้กลับได้ ในข้ามคืนนะครับก็ทันยังทันอยู่ยังไม่ถูกล้วงข้อมูลอยู่เขาก็เลยถามว่าใครมีวิธีป้องกันถาวรได้ไหมคะเดี๋ยวมาดูวิธีป้องกันทำยังไงครับถัดไปนี่ครับคนนี้ เมพิช ชี่ เมพิชชี่ โดนแฮ็กแล้วก็ลบรูปให้เป็นสีดำหมดเลย ยอดติดตามก็เยอะด้วยก็เสีย หนึ่งจุดแปด ล้านคนเลย สี่พัน กว่าโพสต์นะกว่าจะปั้นมาได้กว่าจะให้คนติดตามได้สปอนเซอร์เข้าโดนแฮ็กหายหมด นี่อันดับสอง ไมล์ละพันรัต ไมล์ละพันรัตอันนี้โดนแฮกเกอร์ต่าง ต่างชาติแฮกเป็นภาษาอะไรไม่รู้ต้องให้ครูกั้งอ่านครูครูกั้งอ่านออกภาษานี้ อ่านออกไหมคนเป็นอิสลามอ่านออกไหม ครูกั้งอ่านได้อะไอตัวแบบเนี้ยนะครับมันอยู่ในบทสวด โดนแฮกไปเหมือนกันแล้วโดนแฮกเกอร์นอกประเทศด้วยมันก็ตามยาก หนึ่งจุดเก้า ล้านคนเนี่ย เด็กสมัยนี้คนติดตามเกือบสองล้านคนเลยนะ แบตจะหมด คนนี้ครับ นุชนีรนาถ อันนี้โดนหนักโดนแฮ็กเป็นภาพโป๊เลยไปสมกึมกึมเกยครูเซ็นเซอร์ไว้เดี๋ยวสิบแปดบวกนะครับคนนี้ก็โดนตัดเป็นภาพโป๊ นี่ก็เสียหายเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้ในชีวิตจริงอยู่ดีเราโดนตัดต่อเป็นไปมีอะไรสัมพันธ์กับอะไรก็ไม่รู้ทำยังไงดีวันหนึ่งเราเป็นผู้เสียหายทำไงดี มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราไง ทำไงดีครับ ทำไงดี ตามสูตรเลยเวลาตอบเราได้คะแนนหนึ่งหันไปหลังห้องก่อนเลยถามครูก่อนเลยครูคนไหนก็ได้ครูทำยังไงดีคะหนูโดนแบบเนี้ยหนูโดนแฮ็ก ถามครูที่ปรึกษาถามครูประจำชั้นถามครูโสก็ได้อ่าถามคุณครูก่อน นอกจากถามครูแล้วถามใครได้อีก
ถามครู ครูบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉัน ถามพ่อแม่
โอ้โห
ฉันเบื่อพวก
เออฉันเบื่ออ่าแต่ถ้าอย่างนี้ต้องถามนะเหตุการณ์สำคัญอย่างนี้นะหนูโดนตัดต่อภาพไปมีอะไรกับนโมทำยังไงดีอย่างเงี้ย เสียหายทั้งคู่นะ ต่อไปนอกจากถามครูแล้วถามพ่อแม่ ทุกวิชาเวลาจะตอบอะไรลักษณะเนี้ย ลักษณะปัญหาเนี่ยตอบวิชาไหนก็ได้คะแนนอย่างนั้นนะถามครูถามพ่อแม่ แต่ถ้าไม่ไม่มีครูไม่มีพ่อแม่แล้ว เรามักจะเลือกข้อนี้ครับ
ตำรวจ
ถามเพื่อนแต่เพื่อนมักจะพาซวยเพื่อนก็คือคนที่มีประสบการณ์ชีวิตเท่ากับเรานั่นแหละ อายุก็เท่ากันเรียนมาเหมือนกันดังนั้นอย่าเลือกเพื่อนเป็นโจทย์อันดับหนึ่งเลือกครูหรือผู้ปกครองดีกว่า เราว่าครูไม่ได้ยิน อ่ามันเป็นยังไงลูก
เพื่อนพาซวย ขับรถจักรยานตกเหวตาย
เราว่าครูไม่ได้ยิน ธัญพร อ่าไออะไรนะ วิววิวครูไม่ได้ยินหมายความว่าไง อ่าได้ยิน อ๋อครูไม่ได้ยินครูไม่ได้ยินครูปิดไว้เดี๋ยวเสียงสะท้อนลูกพิมพ์มานะถ้าจะถามพิมพ์มาทางบ้านครูไม่ได้ยินถูกแล้วนะครูปิดเสียงไว้นะครับมันสะท้อน ถัดไป ดังนั้นอย่าเพิ่งถามเพื่อนถามครูถามพ่อแม่ก่อน นี่ครับโฆษณานี้ เราจะเจอบ่อยๆ ผิวขาวในสามวันเชื่อถือได้ไหมผิวขาวในสามวัน
ไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ทาปุ๊บสามวัน เรียนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆก่อนใครด้วยนะครับขอบคุณครับ